ปู่เห็นตัวไหนนะปู่เป็นเลขนะ
เห็น328แต่8เนี่ยต้องขยายนิดนึงถึงจะเห็น
ปู่ลองหันดูสิ คุณผู้ชมนะครับสวัสดีคุณผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมกับผมทิศพันธ์ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับ วันนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ ผมมาตามศิษย์หลวงปู่สวงนะครับ ที่เคยอยู่กับหลวงปู่สวง หรือว่าเขาเรียกว่าที่ปั๊มรูปมาหลวงปู่นะครับเนาะก็คือโรงหล่อประทีปนะครับอยู่อำเภอปราสาทประทีปโรงหล่อหรือโรงหล่อประทีปนะครับ ที่อยู่อำเภอปราสาทนะครับ วันนี้ก็จะมาสนทนากับท่านนะครับ ว่าทำไมท่านได้ดีเพราะหลวงปู่สวงนะครับนะมีโรงงานใหญ่โตแล้วก็รูปหล่อเหมือนหลวงปู่สวงที่เป็นเขาเรียกว่าทำจากเรซินหรือทำจากหลาย ๆ อย่างนะครับเนาะแอดก็ไม่ค่อยรู้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปสนทนากับประทีปโรงหล่อวันนี้ปู่วันก็มาที่นี่ด้วยนะครับนะปู่วันกับประทีปโรงหล่อก็เคยเห็นกันก็เป็นเพื่อนกันอ่ะเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับด้านในนะมันอยู่ตรงไหนเนาะนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีเฮียประทีปนะครับ สวัสดีปู่หวันด้วยนะครับ
อ่าสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีครับผมสวัสดี
ครับสวัสดี
ครับครับ
ครับ
ครับ
ครับ คือโรงหล่อผมสร้างมานานแล้วฮะ รูปของหลวงปู่สวง ก่อนที่ผมจะได้สร้างนะครับ ตั้งสมัยนั้นนี้ได้รู้จักกับอาจารย์อะไรนะ
อาจารย์สงวน
อาจารย์สงวน ตอนนี้ก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ อาจารย์สงวนเป็นคนริเริ่ม แต่ก่อนที่อาจารย์สงวนจะริเริ่มนี่ผมก็ไปวัดนั้น เพราะว่าผมเมื่อก่อนนี้ผมต้องเดินตามวัดนะครับ เดินติดต่องานตามวัด วัดท่านก็ได้ถามว่าทำไมไม่ไปสร้างวัตถุมงคลของหลวงปู่สวงบ้าง
เออ
ว่าท่านศักดิ์สิทธิ์อย่างนู้นท่านเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้
ครับ
คือโดยทั่วไปแล้วผมเองนี่คือเราไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆนะครับเราก็ฟังฟาร์มแล้วก็อยากจะไปเหมือนกัน จนกระทั่งมารู้จักกับอาจารย์สงวน อาจารย์สงวนก็มีโครงการที่จะสร้างพระผงรุ่นแรกเลยนะครับ
รุนแรง
ที่ผมได้ทำ
อ่า
ก็ช่วงแรกเลยก็ทำท่านก็ไปรวบรวมมูลสารต่างๆ เป็นขนเป็นเกศาของหลวงปู่แล้วเป็นมูลสารเยอะนะครับ
เกศาหลวงปู่
เยอะมากเลย
ครับ
แล้ว
อ๋อผงนี้ก็คือบล็อก108ว่า108หรือเปล่า
ใช่ครับ มีบล็อกเดียว
อ๋อ บล็อกเดียว
ครับ
อืม
แล้วขอโทษที่นะครับ ช่วงก่อนนี้ตอนสมัยก่อนที่ทำนี่ ผมไม่ได้อยู่โรงงานนี้นะ
อ่า
ผมจะ เพิ่งหัดทำเริ่มทำเลยนะครับ
อ๋อหัดทำเริ่ม อ่า
ก็ตัวผมเองนี่ผมจะมีภรรยาแล้วมีน้องสะใภ้น้องสะใภ้นี่เป็นคนปั๊ม
อ่า
แล้วผมก็ เป็นคนพวกผสมว่านอะไรต่างๆนะ
อืม
เชื่อไหมครับ ช่วงที่ปั๊มเนี่ย
อ่า
7 วัน 7 คืน ปั๊มไม่ติดปั๊มยังไงก็ไม่ติด
โอ้มหัศจรรย์มาก
คือเรารวมผมปั๊มไม่ติด
ปั๊มยังไงก็ไม่ติด
ครับไม่ติด
แล้วไม่เอะใจเอะไหม
ก็เอะที่ครับ พอมาถึงวันที่ 7นี่
อืม
ผมก็จะไปคืนงานกันเนาะคืนงานอาจารย์สงวนว่าทำไม่ติด
ครับ อืม
แต่ที่อื่นทำมานี่ไม่มีปัญหาเนาะเพราะว่านี่มวลสารก็เยอะมากจริงๆ
ครับ อ๋อครับครับ
เสร็จแล้วก็ ทาง น้องแฟนก็บอกว่า เหมือนมีอะไรมาทิ่มแทงข้างหลัง
อ๋อ
เวลานอน
ครับ
เสร็จปุ๊บผมก็ไปเล่าให้กับอาจารย์สงวนฟังแกก็โอ้ อ๋อนี่แล้วกันต้องทำพิธีอีกทำพิธีขอขมาแล้วก็บอกกล่าว
ครับ ครับ
กับแล้วบอกหลวงปู่ด้วยแล้วก็อีกอย่างแล้วก็มวลสารที่แกเก็บเอามา
ครับ
เยอะนะครับหลายที่หลายทางแล้วเกินล่ะ
เก็บเอามาเยอะ อ่า
ก็มารวบรวมก็เลย
ทำ
ทำพิธี
ทำพิธี
เสร็จปุ๊บก็โอเค
อืม
ปั๊มได้
อ๋อปั๊มได้
ฮะแต่ยอดตอนช่วงนั้นนี่แกจะสั่งอยู่ที่ประมาณ 10,000
10,000 เป็นก็เรียกว่าเป็นผงเนื้อว่าน108
แต่ ใช่ครับ
ที่อยู่ในสากลตอนนี้คือบล็อกตัวนี้เลยใช่ไหม
คือ ในสากลหรือไงนี้ผมไม่ทราบนะครับเพราะผมเป็นโรงหล่อ
เออ ไม่ อ๋อถูกแล้ว
ผมไม่มีสิทธิ์ไม่นั่นอยู่แล้วคือว่าเราไม่ได้ยึดติด
เออได้แต่นี่บล็อกนี้ใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับบล็อกนี้
นี่บล็อกนี้
ครับบล็อกนี้
ว่าน108 ที่ท่านสร้างให้หลวงพ่อสงวน
ครับ ฮะ
และมีเส้นเกษาเยอะมาก
ใช่ใช่อ่ะนี่สาร
นี่ก็คือที่มาที่ไปกับหลวงพ่อสงวนที่ท่านเกี่ยวพันหลวงพ่อสงวนก็คือท่านที่สร้าง500พรรษาครอบจักรวาลเหรียญ ที่ขึ้นชื่ออยู่ทุกวันนี้
ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
อ่า
ทำที่นี่เลย
ฮะ500 พรรษานี่ ไม่ใช่ครับ
เออ
แต่ปั๊มนี่ปั๊มที่นี่
ปั๊มที่นี่ 500 พรรษา
ครับปั๊มที่นี่ครับ500 พรรษา
ใช่ คือที่นี่เป็นต้นตำนานหลายๆเรื่องกับหลวงปู่สวงเนาะ เออ ทีนี้เฮียประทีปกับ ปู่หวันน่ะ ปู่หวันตอนนั้นบวชอยู่ที่วัด ระกาไกรสอนบ้านนิรามเฮียประทีปเขาก็ไปหาตามวัดเพื่อที่จะไปทำพระผงเรียนอะไรแล้วแต่ไปถามเจ้าวาดว่าจะทำไหมตอนนั้นยังไม่ได้เป็นตะกงตะแก่หรอกก็ไปแบบรถเก่าๆ ก็ไปเจอกันในสถานะคนหนึ่ง บวชคนหนึ่งอยู่ใน เป็น เรียกว่าเป็นคนหาพระไปสร้างพระเพื่อมาเป็นที่วัดนี่นะ ก็เลยพอดีจากนั้นมา ไม่เคยเจอกันอีกเลย ถูกไหมเฮีย
ครับ
ไม่เคยเจอกันแต่เขาก็ไปหาหลวงปู่สวงปู่วันก็ไปหาแต่ไม่เคยเจอกันไอตอนที่ไปหา เหตุตอนนั้น ความรู้สึกเดียวกันคือไปหาหวยว่าหลวงปู่สวงให้แม่น ถูกไหมเฮีย
ใช่แต่ส่วนมากผมจะไปพิสูจน์
พิสูจน์เฮียก็ไปพิสูจน์
แต่เรื่องหวยนี่ผมไม่ค่อยชอบอยู่แล้ว
ไม่ค่อยชอบเออ
ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ
เออ
ภาพเนี้ยที่ผมไปครั้งแรก
เออเออ
ยกเลยเนี่ยยกเลยสูงเลยจ้ะ
ครับ
เออนี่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 
ภาพนี้สมัยนี้สมัยตอนที่ จะไปครั้งนี้ไปครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ย
เออ
ภาพนี้นะครับ
อ่า
ช่วงนั้นที่ผมไปเนี่ย ผมใส่เสื้อตัวนี้จะมีกระเป๋านี้
ครับ
แล้วผมก็ชอบใส่กระเป๋าตังค์ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วหลวงปู่คุยนั่งหลวงปู่นะฮะหลวงปู่ท่านก็หยิบกระเป๋าตังค์ผมไป เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับหลวงปู่ท่านก็ ดึง แบงค์ร้อยผมไปใบหนึ่ง แล้วท่านก็ ม้วนม้วนม้วนแล้วบริเวณนี้จะมีคนเฒ่าคนแก่ อยู่ด้วย ท่านก็โยนเลยครับ โยนใบหนึ่งโยนแบงค์ของผมไปน่ะผมก็คิดในใจเอ๊ะ หลวงตานี่ยังไงเนาะ
อืม
เอาเงินเรา เอาเงินเราไปทำไมเนาะ
เออ
แล้วเสร็จแล้วปุ๊บท่านก็เขียนกระดาษนะครับ
อืม
เป็นหางเลยนะ
อืม
ซึ่งจะ จำไม่ได้ ว่ากี่ตัว
อืม
เป็นเลข3ตัวนะครับเขียนเสร็จปุ๊บก็ใส่ในกระเป๋า
ครับ
แล้วตบกระเป๋าแล้วก็ ก่อนจะกลับนี่ใส่กระเป๋าให้ผมคืน
อ่า
แล้ว ขอโทษทีครับ ไอ เลขหางนั้นเนี่ย ช่วงนั้นนี้ผมไปแถวเมืองแก
อืม
พระท่านรู้ผมเล่าให้ฟัง พระท่านรู้พระท่านขอไปสร้างโบสถ์
อืม
ผมเอ๊ะไปสร้างโบสถ์สร้างได้ไง อ่ะเราก็มีจิตศรัทธาเราก็ให้ไปแล้วกัน
ไป 101
อืม
ไม่ใช่ผมให้ใบนั้นไปหมดเลยใบเลขหวยน่ะแล้วมาตอนหลังนี่ท่านถึงมาบอกว่า ไอ้ที่สร้างโบสถ์ได้มาเพราะเลขหางที่หลวงปู่ให้ไว้ท่านไปเล่นแล้วสร้างโบสถ์ได้ด้วยนะ คือว่าเป็นอนุสงส์ของหลวงปู่ด้วย
ของหลวงปู่เก้างวด
แล้วก็ ครับได้หมดเลยนะครับ
เก้างวดเลย
เก้างวดเห็น
ใช่ ไล่กันมานะ
งวดไหนก็บวชที่บ้านอะไรนะที่
ฮะ บ้านเมืองแก
เมืองแก
ครับวัดป่าเมืองแกแต่เดี๋ยวนี้นี่ท่านมรณภาพไปแล้ว
จะบวชยังอยู่
โบสถ์อยู่
เออ
ฮะ
เออนี่คือเรื่องราวของเฮียประทีปที่อันนี้เสี้ยวหนึ่งนะเสร็จแล้วก็มาเรื่องเกี่ยวข้องกับ อันนี้เรซินเรียกว่า
ครับ
เรซิน
คือ
เล่าประวัติให้หน่อยครับเฮีย
รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ก็คือพิมพ์บล็อกมาจากบล็อกพระผงนั่นเนี่ย
พระผงว่าน108
ครับบล็อกอันเดียวกันแบบเดียวกัน เหตุที่ได้ทำเพราะว่าช่วงนั้นน่ะหลวงปู่ท่านได้แบงค์มาใช่ไหมครับท่านจะ ชอบฉีก
ครับ
ฉีกแล้วทีนี้อาจารย์สงวนก็เลยเอามาบางส่วนเอามาด้วยแล้วก็เพื่อที่จะเอามาให้ผมสร้าง
อืม อืม
แต่ อย่างว่านะครับความลึกๆจริงๆแล้ว การทำพระเนี่ย เราไม่ได้เงินเราไม่ค่อยได้เงินเท่าไหร่หรอก
ครับ
ส่วนมากท่านจะ ไม่ค่อยจ่ายหมด
ไม่ค่อยใจหมด
ครับ
เออ
ก็เลยมันก็เลยเป็น
ติดค้างกัน
ติดค้างกัน
เออ
ติดค้างกันเสร็จปุ๊บผมก็เลย ไม่ได้ส่งให้ท่านแต่ว่าปลุกเสกนะเอาไปด้วย
ไม่ได้ส่ง ไป
พูดถึง ย้อนกลับมาถึงตอนปลุกเสกรุ่นนี้
ครับ เออ
กับพระผงนะครับ
ครับ
ใส่กล่องมาเลยนะฮะ
ครับ
ใส่กล่องมาเสร็จปุ๊บก่อนที่ปลุกเสกเนี่ย จะแค่เนี่ย
เออ
เป็นแค่ธรรมดาเนี่ยครับ
อ่า
ปกติแล้วถ้าพระผงเนี่ย เราไปกิ้งหรือไปทับมันจะหัก
เออ
อันนี้ท่านวางเสร็จแล้วก็ นอนกิ้งหลวงปู่นะ
ครับ
นอนกิ้ง3 ครั้งแล้วก็ท่านเก็บไว้3 ห่อ
อืม
นอกนั้นก็ตัดสงวนก็เอาไป
เอาไปหมด
ครับเอาไปหมด
อ๋อ
ครับ
นี่พระผงแล้วก็มีพระรุ่นนี้
ครับรุ่นนี้เนี่ย
ท่านเนี่ยเพราะว่าเฮียท่านอยู่ในเหตุการณ์ บล็อกนี้แล้วก็อันเนี้ยที่มาวันนี้ก็จะอัญเชิญ พระเนื้อเรซินแบงค์ของหลวงปู่ปี 40 เนาะเฮียเนาะ
ครับ
เฮียได้เมตตามอบให้ชุดหนึ่งเพื่อที่จะไปร่วมไหว้ครูในวันที่ 11 ธันวาคม 2565 องค์ละ 18,000 เนาะเฮียเนาะ
ครับผม
18,000 ทีนี้ก็เลยบอกว่าในเมื่อสร้างเรือนที่หลวงปู่ท่านเมตตาให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราอยากแสดงความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ที่จริงแล้วหลวงปู่บอกว่าจะตรงนั้นจะไม่มีอะไรเป็นรูปลักษณ์เลยท่านจะสอนให้เป็นไรรูปลักษณ์เหมือนที่ท่านเคยเป็นอยู่ แต่ทีนี้จุดชนวนของขุมทรัพย์พูดมาปุ๊บรับปากท่านถ้าเป็นอย่างนี้